คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของพี่ต๊ะของอาถรรพ์นะครับ ตอนนี้พี่ต๊ะของอาถรรพ์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่ต๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
วันนี้หนึ่งเรื่องครับที่มาในรายการคืนเผาผี
ครับ
ความลับภายในถ้ำ
ใช่ครับพี่นัทใช่ครับ
เป็นยังไงฮะเชิญครับ
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่อ่าเกิดขึ้นสมัยผมอยู่มัธยมครับเอ่ออย่างที่รู้กันครับก็คือผมเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็จะชอบของแปลกๆชอบของที่อ่าเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังหรือว่าของวิเศษอะไรพวกเนี้ยที่เขาว่ากันว่ามันมีคุณวิเศษในตัวครับ
อือหือ
อ่าผมก็จะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งของผมอะนะครับที่แต่ละแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็จะมีความชอบที่คล้ายๆกันเหมือนๆกัน
อืม
อาซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมอ่าในกลุ่มเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยเขาก็มีการเดินทางไปในถ้ำที่ถ้ำหนึ่งในทางภาคใต้อะนะครับ
ครับ
เพื่อไปเอาของวิเศษชนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
พอพวกนั้นกลับมากันเนี่ยเขาก็มาเล่าเรื่องที่เขาเดินทางไปกันมาให้ผมฟังซึ่งตลอดทริปการเดินทางที่เขาไปกันน่ะมันดูน่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆเกิดขึ้นในทริปทริปนั้นแล้วก็เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในทริปทริปนั้น
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้แบบอ่าตัวผมเองตอนนั้นเนี่ยพอได้ฟังเรื่องเล่าจากเพื่อนแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากลองไปสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าก็อยากมีประสบการณ์แบบนั้นอะนะครับ
ครับ
อาจนวันหนึ่งเป็นโอกาสแบบพอเหมาะเจาะพอดีซึ่งมันก็เป็นช่วงที่เราปิดเทอมปิดภาคเรียนยาวเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ชวนไปก็คือเป็นหัวโจกเลยก็ชวนไปบอกว่าพอดีมันได้ข่าวมาว่ามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งในจังหวัดจังหวัดหนึ่งอ่าไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพสักเท่าไรเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าในถ้ำถ้ำเนี้ยด้วยเอ่อบรรยากาศของถ้ำอุณหภูมิถ้ำเนี่ยมันเหมาะมากกับการที่จะมีของวิเศษสิ่งเนี้ยอยู่
ครับ
มันก็ถามว่าผมอยากไปไหมถ้าผมอยากไปอะก็เดี๋ยวไปด้วยกันเลยแต่ว่าเราอะชอบเดินทางแบบ Backpacker
อืม
อาในกลุ่มผมจะเดินทางกันแบบ Backpacker คือไม่มีการแบบเอารถไปหรือว่าเอ่อไปรถทัวร์กันแต่การไปของพวกผมมักจะใช้วิธีการโบกรถไปซึ่งในสมัยที่พวกผมยังเด็กๆเนี่ยหรืออยู่มัธยมอยู่เนี่ยก็เรื่องการโบกรถเนี่ยมันยังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ยังมีคนจอดรับอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็นัดกันว่า โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวปิดภาคเรียนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน แล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน
อืม
ตอนนั้นน่ะในใจอะผมนึกแล้วว่า ผมเคยได้ยินเรื่องที่พวกมันไปกัน แล้วเล่าให้ฟังแล้วครั้งหนึ่ง เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราอยาก นึกในใจว่าเราอยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นมั่ง เพราะเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันท้าทาย แล้วก็มันสนุก แล้วก็มันมีเรื่องลึกลับที่แบบ อยากรู้ว่าสิ่งที่พวกมันเล่าอะจริงหรือไม่จริง
ครับ
ดังนั้นในตอนนั้นน่ะในใจเราก็ท้าทายว่า เออ คงไม่จริงหรอก มันคงเล่าไปแบบนั้น อะไรเงี้ย ก็เลยท้าทายใน ในใจว่า การไปครั้งเนี้ย หรือการเดินทางครั้งเนี้ย ขอให้ได้เจอ แบบที่พวกมันเจอ
อุ๊ย อืม
ผมก็พูดอย่างงี้เลย
อืม
โอเค พอถึงวันนัดปุ๊บ เราก็ใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือโบกรถ เราก็โบกรถจาก เอ่อ ที่ที่เรานัดกันเนี่ยไป ก็ปรากฏว่ารถอะมันไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางครับ ที่เรา อ่า ต้องการไป
ครับ
รถเขาก็ไปส่งเราที่ อ่า ราชบุรี ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ไปลงอยู่ที่ราชบุรี เราต้องต่อรถเนี่ยจากราชบุรีเพื่อที่จะไป จังหวัดจังหวัดเนี้ย ซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากราชบุรี
อืม
เราก็โอเค ไม่เป็นไร เราก็โบกไปเรื่อย ๆ จนมืดแล้ว ก็ยังไม่มีรถไป
ครับ
ประจวบเหมาะว่าพอดีเราได้ไปเจอรถคันหนึ่งครับ ที่เขา อ่า จอดรับเรา ซึ่งมันเป็นรถขนอ้อย รถขนอ้อยก็จะเป็นเหมือนรถบรรทุกขนาดใหญ่อะนะครับ ซึ่งก็จะมีคนขับคนเดียวนั่งขับอยู่ข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นอ้อยที่แบบมัดกันสูง ๆ อะนะครับ
อืม ๆ ๆ
อา ซึ่งตอนนั้นพวกเราไปกัน สาม คน แล้วตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
ครับ
เขาก็เลยจอดถามว่า "พวกเองจะไปไหนกัน?" ก็เลย พวกผมก็เลยบอกเขาว่า พอดีพวกผมอะ เอ่อ จะไปที่จังหวัด จังหวัดเนี้ย เพราะว่าเราอยากจะไปในถ้ำถ้ำนี้ คือเหมือนเราก็ไม่กล้าบอกเขาโดยสาเหตุตรง ๆ อะนะ เราก็บอกว่าเราจะไปเที่ยวกันที่นี่ เขาบอกงั้นพวกเองขึ้นมาเลย ก็ปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยที่มันเป็นตอน ตอนนั่งเดียวกับคนขับเนี่ย มันนั่งได้แค่คนเดียวครับ
อืม
ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยต้องนั่งข้างหลังไป
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีช่วงที่เป็นยื่นออกมาหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เราสามารถนั่งเกาะไปได้อะครับ ตอนนั้นน่ะมันก็เริ่มมืดแล้วครับ มืด มืด มืดมากแล้ว ขณะที่เรานั่งไปเรื่อย ๆ เนี่ย เอ่อ จากจังหวัดราชบุรีเนี่ยไปถึงตัว อำเภอที่เราจะต้องไปกันเนี่ย มันใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน สอง ชั่วโมง เราก็นั่งรถไปเรื่อย
อืม
ๆ บรรยากาศรอบ ๆ เนี่ยมันก็ ก็เหมือนทั่ว ๆ ไปครับ ก็ในสมัยนั้นน่ะรถมันจะไม่เยอะอย่างสมัยนี้ เราก็นั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราได้ยินเสียงแว่วมาจากใน ในกองต้นอ้อยที่มันทับสุ่ม ๆ กัน
ครับ
เราได้ยินเสียงเรียกว่า "เธอ เธอ เป็นเสียงเด็กผู้หญิงที่แบบเรารู้สึกว่าอายุไล่ ๆ กับเราอะครับ
อืม
ก็หันมองหน้ากันเหมือน เหมือนผมกับเพื่อนจะได้ยินพร้อมกัน ก็หันมองหน้ากันว่า เฮ้ย ได้ยินไหม อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็จะรู้กฎอยู่แล้วว่าการเดินทางของพวกเราเนี่ย เวลาเดินทางกลางคืน ถ้าเราได้ยินเสียงอะไรก็ตาม พวกเราจะไม่ทักเลย
อา
แต่ใช้วิธีการมองหน้ากัน ก็เลยมั่นใจว่า อะ มันก็ได้ยิน เราก็ได้ยิน ก็ทำเป็นไม่สนใจ ก็คุยเรื่องอื่นกันไป พอนั่งรถต่อมาอีกสักระยะหนึ่งครับ เราก็ได้ยินเสียงเดิมอีก "เธอ เธอ
อ้อ
เราอยู่นี่" ไอ้เธอ ๆ เนี่ย มันยังรู้สึกว่าอาจจะหูแว่ว ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คำว่าเราอยู่นี่เนี่ย มันไม่น่าแว่วแล้ว มัน
อืม
มันชัดมากเหมือนตั้งใจจะเรียกเรา
อืม
และเสียงมันมาจากกอข้างใน เราก็เลยหันหลังกลับไปเพื่อที่จะดูใน ในตัวกอข้างในอะครับ ว่าแบบ เฮ้ย มันมีอะไร มีคน มีซ่อน ตอนแรก ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่แบบเอาคนต่างด้าวซ่อนไว้ใน
อา
ใน อารถอะไรอย่างเงี้ย
ในรถอืม
อา เราเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นครับ เราก็หันกลับไปดู เอ๊ะ มันก็แน่นเต็มนี่นะ แต่สิ่งที่เรา รู้สึกได้อย่างหนึ่ง ก็คือเรากลับได้กลิ่นคาวครับ กลิ่นคาว คลุ้งเลย แต่เราไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นคาวของอะไรเท่านั้นเอง
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับ ก็หันมามองหน้ากันเหมือนเดิม ก็คิดว่า เออ สงสัย ได้กลิ่นเหมือนกัน และได้ยินเหมือนกัน อย่างนั้น โอเค เราก็ทำเป็นไม่สนใจจนไปถึงจุดหมายปลายทางครับ เขาก็จอดให้เราลง เราก็ขอบคุณเจ้าของรถ พอ ลงได้ ก็รถเขาก็วิ่งไป แต่สิ่งที่เราเห็น ตอนที่เรามองรถเขาวิ่งไป ก็คือ เราเห็นเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุไล่ ๆ กับเราครับ
อืม
นั่งแกว่งเท้าอยู่หลังรถ
โอ้
แล้วก็หายลิบไปกับรถนั่นน่ะครับ
ย อ้อ
ผมก็คุยกับเพื่อนผมว่า "เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินว่าอะไร?" คือเราอยากรู้ว่ามันได้ยินเหมือนเราไหม เราก็ถามว่า "ได้ยินว่าอะไร?" มันก็บอกได้ยินว่า "เธอ ๆ เราอยู่นี่" ก็เลยถามว่า "แล้วอย่างอื่นน่ะ สัมผัสอะไรได้อีกไหม?" ไอ้คนที่อยู่หน้ารถอะครับ ที่มันนั่งกับคนขับอะ
อืม
มันก็บอกว่า "เนี่ย นั่งในนั้นน่ะ ได้กลิ่นคาวตลอดทางเลยว่ะ" ก็เลยคุยกันว่า "กลิ่นคาวอะไรวะ" อะไรเงี้ย เราก็แอบตกใจนะว่า เอ๊ะ อาจจะ เขาซ่อนศพหรือเปล่า คือคุยกันไปตามภาษาเด็กวัยรุ่นอะว่าเฮ้ยซ่อนศพไว้หรือเปล่า
อืม
ต้องโทรบอกตำรวจ หรือทำงี้เปล่า อะไรเงี้ย จนได้ข้อสรุปกันว่า เฮ้ย อย่าไปยุ่งเลย เพราะว่าเรามีจุดหมายปลายทางของเรา ก็คือเราต้องไป ที่ถ้ำถ้ำนี้ โอเคครับ หลังจากที่ อะ เรื่องนี้ผ่านไปเราก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
เราก็ อะ ตอนนั้นจากจุดที่เขาจอดให้เราลงเนี่ย ไปถึงถ้ำมันก็ต้องต่อรถอีกเที่ยวหนึ่ง ตอนนั้นก็เราก็ยังหารถไม่ได้ครับ แล้วก็อยู่กันที่ตรงนั้น พอจน อ่า สักพักหนึ่งเราได้เจอว่า มีรถกระบะคันหนึ่งอะครับ เขาเข้ามาจอดในบริเวณขนส่งตรงนั้น เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาบอกว่า พอดีเราอะจะไปที่อำเภออำเภอนี้อะ บริเวณตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่าครับ ถ้าผ่านเนี่ยพวกผมขอติดรถไปด้วย
อืม
ปรากฏว่า เอ่อ คุณอากับคุณน้าท่านนั้นก็บอกว่าผ่านพอดี ก็ อ่า โชคดีไป แล้วก็อาศัยติดรถของเขาไปที่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปครับ พอเราไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาดึกมากแล้ว พวกเราก็ยังไม่ได้กินข้าวกัน เพราะว่าเราโบกรถกันมา
ครับ
ก็เลย เอ่อ เดินไปดูว่าเหมือนมีร้านตรงไหนเปิดบ้างไหม เพราะว่าตอนนั้นน่ะด้วยระยะเวลาประมาณนั้นน่ะ เราก็คิดว่าอาจจะมีร้านขายของ หรือว่าร้านขายข้าวบางร้านที่แบบเปิดดึก ยังเปิดอยู่
ครับ
แถว ๆ บริเวณที่เราจะไปกัน ปรากฏว่าเราไปเจอร้านขายข้าวร้านหนึ่งครับ เขาตั้งอยู่ในหน้า อยู่ตรง อ่า ระหว่างทางเข้าที่เราจะเข้าไปใน ในพื้นที่ตรงเนี้ย ก็ไปเจอคุณลุงกับคุณป้า เขาก็เปิดร้านขายข้าว แต่รอบ ๆ ข้างร้านเขาเนี่ยคือมืดหมดเลย มีร้านเขาอยู่ร้านเดียวเปิดไฟดวงส้ม
อืม
ๆ อยู่
อืม
เราก็ไปสั่งข้าวกันบอกว่า เออ มีอะไรกินมั่งครับ คือเหลืออะไรกินมั่งครับ เพราะว่าเหมือนร้านเขากำลังจะเก็บแล้วอะนะครับ คุณลุงป้าบอกก็เนี่ยมีข้าวผัดเหลือ ผัด ผัดข้าวได้ สาม จานพอดี กินไหม อะไรอย่างเงี้ย พวกผมก็บอก เออ ก็คงต้องกินแล้ว เพราะว่าแต่ละคนก็หิวกัน
ครับ
เราก็โอเค ก็สั่งข้าว แกก็ยกมาให้ แต่ไม่รู้แกผัดตอนไหนนะ เหมือนแกทำไว้แล้วอะครับ แกก็ยกมาให้ สาม จาน เราก็กินกัน ก็กินก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนมีอะไรที่มีก้าง มีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมีก้างเว้ย
อืม
เราก็หันไปถามว่า "เฮ้ย เหมือนมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า?" เพื่อนเราก็บอกว่า "เฮ้ย นี่ไงข้าวผัด ข้าวผัดปลาสลิด" อา เข้าใจว่าเป็นข้าวผัดปลาสลิด
อืม
มันก็เลยมีแบบพวก
อืม
อ่า ก้างอยู่ใน
ก้างปลาอืม
ปนอยู่ในข้าวผัดอา อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้น
อืม
ก็ เออ ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้สนใจอะไร เราก็คุยกับคุณป้ากับคุณลุงที่แบบเป็นเจ้าของร้านบอกว่า "พอดีอะพวกผมอะ" จะมาที่ถ้ำถ้ำนี้ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นไปยังไง เพราะเราไม่รู้ว่า ต้องนำทางไหม หรือว่ามีทางขึ้นไปเลย
ครับ
แกก็บอกว่า "เฮ้ย ปกติที่เนี่ยมันเข้าไปลึก ถ้ำตรงเนี้ยมันเข้าไปลึก ไปเองไม่ได้หรอก เดี๋ยวแกพาไปหาคนที่เขาหาของป่าดีกว่า ให้คนที่เขาหาของป่าเนี่ยพาไป" ว่าอย่างงั้น พวกผมกินข้าวเสร็จ ก็เลยขอบคุณแกเสร็จ แกก็เหมือนเดินนำไปอะครับ ซึ่งตรงบริเวณร้านที่แกตั้งอยู่อะ กับในหมู่บ้านที่แกพูดถึงอะ มันไม่ไกลกันมาก คือเดินอ้อมหลังร้านแกไปเนี่ย ไม่ลึกมากก็จะถึงหมู่บ้านแล้ว
อืม
อา คุณลุงแกก็ขี่จักรยานทำ นำเราไป เราก็เดินตามแกไป สาม คน พอไปถึงเนี่ยแกก็ไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็มี แกก็ตะโกนขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่บนบ้านน่ะก็ลงมา แล้วก็พูดกับคุณลุงว่า "พอดี แฟนแกอะยังไม่กลับเลย ไปหาของตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่กลับเลย อะไรเงี้ย ยังไงก็รอ นอนรอตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว อ่า กลับมาแล้วเดี๋ยวคุยกัน แล้วเดี๋ยวจะไปก็ค่อยว่ากัน" ประมาณ
ครับ
เขาก็มาจัดแจงที่นอนข้างล่างให้เรา มีค่งมีแคร่ อะไรเงี้ยครับ ให้เรา เราก็โอเค ก็นอนกันอยู่ตรงนั้น พอคุณลุงแกกลับไป พี่ผู้หญิงก็อยู่ข้างบนบ้าน สักพักหนึ่งอะครับ ไม่นานมาก เราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมาจากที่ไกล ๆ จนมาถึงตรงใต้ถุนบ้านตรงนั้นน่ะครับ เขาก็ทำหน้าตกใจใส่พวกเรา เหมือนว่าเป็นใครมาทำอะไรกัน อะไรเงี้ย นี่บ้านเขานะ อะไรเงี้ย พวกผมก็เลยบอกว่า พอดีคุณลุงร้านข้าวเขาแนะ แนะนำมาบอกว่า ให้พาพวกผมอะขึ้นไปที่นี่หน่อย เดี๋ยวผม อ่า มีค่าใช้จ่ายให้ ช่วยนำทางให้เราหน่อย อย่างเงี้ย เราอยากไปที่นี่จริงๆ
อืม
เขาบอก เออ ๆ ได้ ๆ อะไรประมาณเนี้ย ที่ แล้วเขาก็เดินขึ้นไปข้างบนครับ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก ๆ ๆ อะไรเงี้ย เราก็ เออ ไม่ได้สนใจอะไร เขาก็พูดลงมาว่า "เออ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปแต่เช้านะ ยังไงก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน เดี๋ยวลงมาปลุก" เขาว่าอย่างงี้
อืม
พวกผมก็นอนกันไม่หลับหรอกครับ ก็ด้วยความแปลกที่ ด้วยความที่ เอ่อ ไม่มีเต็นท์ด้วย คือเขาก็ก่อไฟไว้ให้เรา เราก็อยู่ตรงนั้นกัน ก็พอถึงสักประมาณตี ห้า ตี สี่ครึ่ง เกือบตี ห้า ครับ
ครับ
เขาก็เดินลงมาจากบ้าน เขาบอก "เฮ้ย เก็บของไป ไปได้แล้ว จะได้ไปสว่างที่นู่น" เขาว่างี้ แกก็เดินนำเราไป แต่ในขณะที่แกเดินลงมาอะครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินมากับแกด้วย เราเข้าใจว่า เออ สงสัยเป็นลูกสาวแกที่แบบอาจจะไปด้วยกัน ไรเงี้ย ทางมันอาจจะดูไม่น่ากลัว เขาอาจจะเอาลูกเขาไปด้วย
อืม
แกก็เดินนำไปพร้อมกับลูกสาวเนี่ยครับ เราก็เดินตามไป จนไปถึงหน้าถ้ำครับ หน้าถ้ำเนี่ย เป็นถ้ำที่ปากโพรงถ้ำอะมีขนาดใหญ่ครับข้างหน้าถ้ำเป็นลาน
ครับ
แล้วก็มีศาลอยู่ศาลหนึ่งตั้งอยู่ ตรงหน้าถ้ำเป็นศาลไม้เล็ก ๆ เอ่อ ตอนนั้นน่ะ เราเองก็รู้ธรรมเนียมของ ของป่า เพราะว่าเรา ส่วนใหญ่เราจะเข้าป่ากันทุก
อืม
เวลาเราปิดเทอมเนี่ยเราจะไปกันประจำ
ครับ
แล้วก็ไหว้ศาล ไหว้อะไรกันตามประสาของพวกเราอะนะครับ เอ่อ ตอนนั้นน่ะมัน แกบอกว่าให้เราอะรอให้มัน แสงมันออก ออกกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเข้าไป แกค่อยนำทางเข้าไป เพราะตอนนี้มันมืดมาก ถ้าเข้าไปในถ้ำตอนเนี้ยมันอันตราย เขาก็รอจนแสงอะมันเริ่มสว่าง แล้วเขาก็เดินนำเราเข้าไปครับ
อืม
อืม ในขณะที่เขาเดินนำเราเข้าไปเนี่ย ลูกสาวแกก็ตามไปด้วย ก็อยู่ อยู่ติดกับแกตลอดเนี่ย เราก็เห็นเพราะว่าเราเดินตามเขาไป
ครับ
มันก็เป็นโพรงถ้ำตรง ๆ ยาว ๆ ไปเรื่อย ๆ ครับ แล้วมันก็ค่อย ๆ สอบลง เล็กลงเรื่อย ๆ จนเหลือเป็นรูที่แบบคนสามารถก้มมุดเข้าไปได้ทีละคน อย่างเงี้ยครับ แกก็หันมาบอกพวกเราว่า ที่ที่พวกเอ็งอยากจะไป อยากจะเห็น อยากจะได้ของที่พวกเอ็งอยากมา มันต้องเข้าไปตรงนั้น
อืม
ซึ่งตัวเขาอะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเข้าไปลึกขนาดนั้น เขามาได้แค่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าจะเข้าจริง ๆ เขาจะไปตามเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง ให้พาไป
ครับ
เราก็ โอเค ก็ไม่ได้ว่าอะไร แกก็เดินย้อนกลับมาครับ พวกผมก็เดินกลับมา ก็ปรากฏว่า ตอนที่แกเดินออกมานอกถ้ำอะ เราก็ไม่ได้สังเกตครับ ลูกสาวแกอะหายไป
อืม
ก็แบบ เฮ้ย ก็ถามแก แกก็บอกว่า "ไม่นะ ลูกแกอะเสียไปหลายปีแล้ว
อืม
แล้วเนี่ยแกก็มาคนเดียว ไม่ได้เอาลูกมาด้วย"
อืม
ตอนนั้นด้วยความตกใจก็เลยแบบ "ไม่นะครับ พวกผมอะเห็นว่าลูกสาว" ตามมาด้วย แกบอก "ไม่ใช่มั้ง พวกเอ็งอย่ามาหลอกข้า" อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แกก็เดินนำเราลงไป ซึ่งตอนนั้นน่ะ อ่า มันยังไม่สว่างจ้า มัน มันมีแสงก็จริง แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบยังโพล้เพล้ ยังแบบ เขาเรียกว่ามีแสงเป็นสีส้ม ๆ อะนะครับ ประมาณนั้น แกก็บอกว่าเนี่ยบ้านเพื่อนแกอะเดินลงไปไม่ไกล ไม่กี่โล เราก็เดินตามไปครับ ไปที่บ้านเพื่อนแก แกก็เหมือนเรียกแบบเนี้ย ตะโกนเรียกบอก "เฮ้ย พอดีพวกเนี้ยมันจะไปเอาของดี" พูดอย่างงี้ "ช่วยนำทางเข้าไปหน่อย เพราะว่าข้าไปแค่นั้น ข้าไม่เคยเข้าไปลึกกว่านั้น"
อืม
เราก็ เอ่อ นึกในใจแหละ เพื่อนมันก็สะกิดบอก "เฮ้ย กูว่าเรื่องอะมันคุ้น ๆ ว่ะ เหมือนตอนที่ไปทางใต้เลยว่ะ"
ครับ
บอก "อะไรวะ" "เนี่ย คล้าย ๆ กันเลย" ว่างั้น ผมก็ อา เออ น่า เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวก็รู้เองอะ เหมือนไม่เหมือน เงี้ย ก็ประมาณนั้น เราก็ โอเค พอ เขาบอกให้เราอะ อ่า เจ้าของบ้านอะนะครับ เขาบอกให้เราอะล่วงหน้าไปเลย เดี๋ยวเขาตามไป เราก็เดินกลับไปที่หน้าถ้ำครับ แล้วก็ไปรอเขาที่หน้าถ้ำ เขาก็เดินตามเรามาครับ เอ่อ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อะ เขาก็เดินตามเรามาถึงหน้าถ้ำ
อืม
เขาก็บอก เออ นำทางให้ คนที่เราดีลไว้ครั้งแรก เขาบอกว่าเขาไม่เข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวพวกเอ็งอะเข้าไปเลย เดี๋ยวให้เพื่อนข้าเนี่ยเป็นคนนำไป
ครับ
เพื่อนเขาก็นำเราเข้าไปครับ เข้าไป ถึงโพรงถ้ำที่ต้องลอด เราก็ลอดกันเข้าไป ตอนนั้นพวกสัมภาระทั้งหมดอะถูกทิ้งไว้ เอ่อ ก่อนเข้าโพรงถ้ำ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปด้วยได้ เราก็ทิ้งไว้ตรงนั้น เราก็ลอดถ้ำกันเข้าไป พอเข้าไปถึงถ้ำอะครับ ตัวถ้ำอะ ข้างนอกที่เราเห็นมันเป็นโพรงยาว ๆ แล้วก็เล็ก
อ้
ๆ อะ
อๆ
ข้างในมันเป็น เป็นโถงเลยครับ เป็นโถงใหญ่เลย
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็มีพวกหินงอกหินย้อยขึ้นกันเป็นแบบชั้น ๆ ๆ ๆ เงี้ยครับ แกก็เหมือนส่องตะเกียงอะ เดินแบบวนตามรอบถ้ำอะ เพื่อหาของที่เราอยากได้อะแกบอกว่าที่เนี่ยถ้าจะเอาตัวเป็น
อืม
ๆ อะมันไม่มีหรอก แต่ถ้าขี้มันน่ะพอหาให้ได้
ครับ
ว่าอย่างงั้น แกก็ส่องหาใหญ่ แกก็เดินเข้าไปในซอกหินซอกหนึ่งครับ แล้วแกบอกว่า "เฮ้ย นี่เจอแล้วเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย" แกก็เหมือนหายวุบเข้าไปในซอก ซอกหินตรงนั้นน่ะครับ ข้างหลัง เพื่อนผมอีกคนหนึ่งอะ มันก็เหมือนจะเดินตามเข้าไป แกก็บอกว่า "เฮ้ย เจอแล้วใช่เปล่า" เพื่อนผมคนที่อยากได้มันก็ ร รีบเดินตามเข้าไป มันก็ตะโกนออกมาว่า "เฮ้ย ศพ" แล้วมันก็วิ่งออกมาครับ
เออ
พวกผมก็ตกใจบอก "เฮ้ย อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวคุณลุงแกยังอยู่นั่น" ไม่มีอะไรหรอก อะไรเงี้ย ก็เข้าใจว่ามันอาจจะเห็นหิน เห็นอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นรูปคน หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง พวกผมก็เดินตามเข้าไปครับ ก็เอามันไปด้วย
ครับ
มันก็แบบเดินข้างหลัง ก็เข้าไป สาม คน คุณลุงแกก็ถือตะเกียงอยู่ เงี้ยครับ ปรากฏว่าพอแกส่องตะเกียงไปที่ศพอะครับ มันเป็นศพจริงๆ
อืม
และหน้าศพอะ คือคนที่เขานำทางให้เราครั้งแรกเลยครับ ที่เขาไปตามคุณลุงคนเนี้ยมา
เฮ้ย
พาเรามา
เอ อ ๆ
แกก็บอกไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้เลย แกจะไปตามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านอะขึ้นมาที่นี่
ครับ
ก็โอเค ตอนนั้นคือสถานการณ์คือเราตกใจ แล้วก็โอเค ออกกันมาหมดเลยครับ ก็ปรากฏว่าทางข้างล่างอะเขาก็ คุยกันเหมือนเรียกคนมาประชุมกันอะครับ แล้วก็ไปที่บ้านที่เป็นบ้านที่เราไปครั้งแรกอะ ที่เรา ที่ผู้หญิงเขาเตรียมที่นอนให้เรา อย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ตะโกนเรียกบอก "เฮ้ย เนี่ยผัวเอ็งตายแล้วนะ ลงมาดูสิ เดี๋ยวจะพาไป" อะไรอย่างเงี้ย ก็เงียบครับไม่มีคนตอบ พวกผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ขึ้นไปบนบ้าน ปรากฏว่าภรรยาหรือพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เตรียมของให้เราอะ แกผูกคอตายไปแล้วครับ
เหรอ?
แล้วเขาก็ตามพวกทีมหมอมาดู ก็ปรากฏว่าเสียไป สอง อาทิตย์แล้ว พวกผมก็เลยบอกว่า
โอ้
"ไม่จริงครับ เมื่อคืนเนี่ยพวกผมนอนกันอยู่ตรงนี้ แล้วพี่เขาเป็นคนเตรียมของให้" แต่เชื่อไหมครับ แค่ที่เราเห็นน่ะ อืม มันมีแต่ฝุ่นกับพวกใบไม้อะเต็มเลยครับ จะมีแค่รอยที่พวกเรานอนกันอยู่เนี่ยแค่นั้นเอง
ครับ
ขนลุ ขนลุกเลยครับ <chuckles> ผมนี่
เออ
ตกใจ ก็ เอ่อ ทำอะไรไม่ถูกครับตอนนั้น
เออ ๆ
ก็เสร็จตรงนั้นปุ๊บ เขาก็ยังไม่ให้พวกเรากลับ เขาบอกต้องรอสอบสวนพวกเราก่อน
ครับ
ก็โอเค ไม่เป็นไร เราก็เดินตามเขากันไปครับ เขาก็ไปที่ถ้ำเพื่อที่จะไปดูว่า ใช่ไม่ใช่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ไป พอเข้าไปในถ้ำปรากฏว่า ก็เป็นศพจริง ๆ และสันนิษฐานว่าคงจะ
ครับ
เอ่อ ไปหาของอะ และอาจจะอยากเข้าไปหาของเนี้ย แล้วปรากฏว่าอาจจะหมดอากาศ หมด หรืออะไรสักอย่างแล้วก็
อ้อ เสียชีวิต
เสียชีวิตในนั้น
ครับ
ครับ ก็ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ เราอะนึกถึงครั้งแรกเลยนะ คือนึกถึงเลยว่า แล้ว เดี๋ยวต้องไปถามคุณลุงกับคุณป้าที่ร้านข้าวว่า เขาเห็นเหมือนเราไหม เพราะเขาเป็นคนพาเรามา
อืม ช อืม
ก็โอเค เขาสอบสวนอะไรเราเสร็จปุ๊บ เราไม่มีความผิดปุ๊บ เขาก็ให้เราออกมากัน ออกมาเสร็จ ผมก็เดินกันมาที่ร้านข้าว ปรากฏว่าร้านข้าวที่เราเห็นนะพี่นัท มันเป็นเพิงพัง ๆ เลยครับ ที่โต๊ะข้าวอะ มันเป็นจานข้าวแมวคลุกปลาทูอะพี่นัท
บ้า
สาม จานอะวางกันอยู่อะ
เหรอ?
หลังจากเคสเนี้ย พวกผมไม่เคยไปจังหวัดนี้อีกเลย ไม่เคยไปที่นี่อีกเลยครับ
เดี๋ยวนะ ไปเจอผีหมดเลยนั้นน่ะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ เอ่อ นับถึงตอนเนี้ย ตอนนี้ผม สามเก้า อะ ตอนนั้นผม สิบหก ผมยังจำเรื่องนี้ได้ไม่ลืมเลยครับพี่นัท
เออ
จำได้
เออ
ครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นเหตุการณ์ที่ แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับเราอะครับ อืม นั่นแหละครับ
ครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้นะครับพี่นัท
เดี๋ยวนะ คุณลุงก็เสียชีวิต แต่คุณลุงก็เป็นคนพาเราไป
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า คือร้านนั้นน่ะมันถูกปิดมานานครับ เพราะว่ารถอะมันแหก แหกถนนน่ะครับ แล้วก็พุ่ง ข เข้าร้านเขาอะครับ
เออ
แล้วคุณลุงเขากับคุณป้าที่ยืนอยู่ทำกับข้าวหน้าร้านอะ ก็คือโดน โดนชนไปเลยอะ
โอ้โฮ
มันก็เหลือโซนที่เป็นโต๊ะคนนั่งอะครับ
ครับ
อา ซึ่งที่เราไปกินข้าว แล้วก็กินข้าวปลาทู ข้าวแมวอะครับ ที่เขาเอามาคลุก ๆ ไว้อะครับ
แต่ตอนกินเราสั่งอะไรนะ?
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เขาบอกเขา เขาเหลือแต่ข้าวผัดครับ ไอ้ที่เรากินกันแล้วแบบโดนก้างอะ มันคือก้างปลาทูไงครับ แต่เราก็เห็นเป็นข้าวผัดอะนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ้าว แล้วทีนี้เราเราจ่ายตังค์เขานี่
อืม ใช่ครับ
แล้วตังค์ไปไหนอะ?
แต่ตังค์ไม่ไม่ ไม่เห็นเหมือนกันพี่นัท อันเนี้ยไม่เห็นเลย
ครับ
อืม แปลก แปลก แปลกมากครับ
โอ้โฮ
ซึ่งทุกวันเนี้ยถ้าใครไปที่ ที่ที่ผมพูดถึงเนี่ยครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าตัวเพิงอาจจะยังคงอยู่หรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะเห็นเป็น น่าจะเป็นเวิ้งให้เราเห็นว่า เออ ตรงนั้นมันเคยเป็นเพิง มีอะไรตั้งอยู่ อะไรประมาณนี้
อ้อ
เพราะว่าล่าสุดที่ผมผ่านตรงเนี้ยมาเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าไอ้ช่วงที่มันเป็นเพิงที่เราไปกันอะ มันก็ยังคงเป็นเพิงที่แบบอาจจะผุพังไปตามกาลเวลา แต่มันยังมีโครงของเพิงที่แบบขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนเป็นรอยที่โดนชนพังอะยังอยู่
อืม อื้อฮือ
อืม
โอ้ คือ
นั่นแหละครับ <chuckles>
ดเดี๋ยวนะ แล้วทางตำรวจเขาสันนิษฐานว่า คุณลุงน่าจะ เอ่อ เหมือนเข้าไปแล้วก็ออกซิเจนหมด หายใจไม่ทัน แล้วก็เสียชีวิตใน ใน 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 ในที่นั้นถูกไหมครับ?
ใช่ครับ แล้ว ผมปะติดปะต่อเองนะว่า คงอยากให้ใครเข้าไปเจอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ แล้วย้อนกลับมาที่คุณ คุณ คุณป้าที่ผูกคอเสียชีวิตถูกไหม?
ครับ
เขาเสียมาประมาณ
สอง สัปดาห์ครับ
โอ้โฮ
ก็ ถ้าไปในพื้นที่นั้นแล้ว แล้วได้มีโอกาสถามอะ ก็ ก็จะมีเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเล่าอยู่แถว ๆ นั้นเหมือนกัน <chuckles>
อืม ๆนะ
ครับ
เรื่องที่ผ่านมาสักประมาณ ยี่สิบแปด ปี แล้วสิ่งที่คุณต๊ะจะเข้าไปเอานี่คืออะไร อ ปรอ เหล็ก เหล็กไหลเปล่า หรือว่าอะไร?
เหล็ก เหล็กไหลครับพี่นัท เหล็กไหล
อืม แล้วสรุปคือไม่ได้มา
ได้เป็นขี้เหล็กไหลมาครับ
ได้เป็นขี้เหล็กไหลมา
เพราะว่าเพื่อนผมอะมัน มัน มันพอหยิบมาปุ๊บ มันก็เก็บเหมือนกำอะ ตกจาก คนตกใจอะพี่นัท มันกำตลอด
อืมๆๆ
เราก็ยังได้มาเป็นเศษมา อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
โอ้โฮ ความลับภายในถ้ำ
<chuckles>
คืออันเนี้ย
ครับ
เจอผีแบบ โอ้โฮ เกือบทุกจุดที่ไปเลยอะ เออ แล้วพอมารู้ตอนหลังว่า ทุกคนที่ ที่เราเจอคือเสียชีวิตหมดแล้วอะ หรือแม้กระทั่งร้านข้าวก็ดี นั่นแสดงว่าเหมือน เหมือน อะ ถ้าตอนที่เราไปเราสั่งข้าวผัด
คือเขาบอก
แน่นอนตอนนั้น
ข เขาบอกเราว่ามีแค่ข้าวผัด
อืม
เนี่ยผมยังจำได้ครับว่า "มีเหลือข้าวผัดนะหนุ่ม" อะไรเงี้ย อือฮึ
ครับแล้วร้านนี่ก็เป็นร้านที่แบบ อืม ไม่ได้เก่า
เอ่อ ตัว เราไม่ได้สังเกตครับพี่นัท เพราะว่า เอ่อ ตอนนั้นคือลงแล้วก็เหมือนมันมีไฟอยู่ แล้วเราก็เดินเข้าไปเลย อะไรเงี้ย เราไม่ได้สังเกตว่ามันเก่าไม่เก่าอะนะครับ ตอนนั้นน่ะ
ครับ แต่วแต่ว่าทั้งหมดพอลงมาเสร็จปุ๊บ
ครับ
จากระ จากตรงแคร่ที่เคยนั่งแบบสะอาด ๆ โอเคแหละ กลับกลายเป็น
ครับ
แคร่เก่า ๆ แล้วก็มีจานข้าวแมว
ใช่ ๆ ๆ พี่นัท ครับ
แล้วจานข้าวแมว ก็คือจานที่เรากินข้าว
ใช่
โอ้โฮ
โอ้ ผมยังจำได้ครับว่าแบบรสชาติเนี่ย
โอ้โฮ
ผมเป็นคนทักเองว่ามันมี มันมีก้างไงพี่นัท มัน ผมจะจำเรื่องเนี้ยติด ติดหัวเลยอะ
อื
ว่าแบบ
มๆ
โอ้โฮ ให้กินข้าวแมวอะ คือใจร้ายมากอะครับ
อืม อืม ๆ <tsk> อ้าว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ ที่ถ้ำแห่งหนึ่งแล้วกัน ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันว่าจังหวัดไหนเนาะ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่คุณต๊ะไปเจอมา
ครับพี่นัท
อ่า เจอะเจอมาเมื่อสักประมาณ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ้าว ขอบคุณมากนะครับที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
ขอบคุณเช่นกันครับพี่นัท ขอบคุณครับ
มาถึงช่วงท้าย เอาฝาก ฝากผลงานคุณต๊ะหน่อยไหมครับว่าติดตามได้ทางไหนอะไรยังไง
<chuckles> ก็ เอ่อ ขออนุญาตฝาก เพจต๊ะของอาถรรพ์นะครับ ที่ เอ่อ เพจเฟซบุ๊กอะนะครับ แล้วก็ฝากรายการเฮี้ยนครับ ของ เอ่อ ลอตเตอรี่พลัสครับ
อืม
ไปด้วยครับ ครับ
ได้เลยครับ นะครับ ขอบคุณคุณต๊ะมากนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่นัท
รักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับพี่นัท เช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่นัท สวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน